สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไว้ในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ สิบเอ็ด นะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนผาสุขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแรกนี้นะคะแนวทางของเซียนผาสุขค่ะจะได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันสวัสดีค่ะ
ดีครับแอดเป็นยังไงเนาะต่างแดนกันรุดเนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์ไม่รู้ไม่ข่าวแต่ธรรมดาละอาจารย์คะ
หลุดก็หลุดบ่เห็นไงบ่เราก็หลุดจากอายเอาให้ เดี๋ยว
<laughs>
ละ
เออ
ไปลอยไปลอยมาไปมาก็หลุดซ้ำ
ค่ะ
กะลองลองเบิ่งอีกเนาะแอดเนาะมันก็มีเขามีหลุดแล้วเนาะ
ค่ะอาจารย์
เพิ่นก็เคยถืออยู่เที่ยวนี้ก็จักเราเป็นอันไหนล่ะมันก็ เที่ยวว่างันมันก็หลุดเที่ยวนี้ก็ตีผมที่ให้เป็นเลขวิ่งสองตัวคือเก่าแด้เด้อ
ค่ะ
แอดพร้อมแล้วเดี๋ยวนี้บ่เนี่ย
พร้อมเลยดิค่ะอาจารย์
เออเอาพร้อมแล้วกับผมก็สิให้ของวันที่สิบเอ็ดนอกกุมภาของวันพุธนอก
ค่ะ
เอฟซีคุณพ่อคุณแม่ผู้เขามาเบิ่งกะที่ผ่านๆมากะมันก็หลุดๆไปก็ขอโทษหลายๆเด้อจังไดก็ได้ ตามๆกันเบิ่งๆนี่ล่ะจังหวะมันเข้ามันก็เข้าอยู่เนาะ
ค่ะ
เอาไปโลดน้อยอะเนาะ
เอาเลยค่ะอาจารย์
วิ่งศูนย์กับหนึ่งเด้อ
วิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะ
วิ่งศูนย์กับหนึ่งบนล่างด้วยกันนี่ล่ะบาดนี้ก็ จับคู่หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
ศูนย์
ตัวใดนะคะอาจารย์
เก้าศูนย์
ค่ะ
เออแล้วก็หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
เออเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งติคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
ครับแล้ววันนี้ก็เอาโต๊ะกันสักเอาจากสามจุดได้เด้อโต๊ะกัน
ค่ะ
หนึ่งมีหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งค่ะ
หาหนึ่ง
หาหนึ่งค่ะ
แล้วก็ หาศูนย์
หาศูนย์ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ เอาเลขสามตัวที่ให้แอดไปจากสามจุดเด้อ
ค่ะ
มีหกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่งค่ะ
หนึ่งศูนย์หกกลับกัน
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหกค่ะ
เออก็ ตักที่เป็นยังไงละวะทั้งหมดก็เท่านี้ละวันนี้แอดอันเน้นๆตัวหกศูนย์หนึ่งอะไรแอดเลขสามตัว
หกศูนย์หนึ่งค่ะ
แต่เลขสองตัวนี่หกศูนย์ศูนย์หนึ่งเด้อเนี่ยสองตัวนี่
หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งค่ะ
ใน นี่ในสองจุดก็ผมบอกคุณแม่เงินหน่อยก็ซื้อสองตัวนี้ละ
ค่ะ
เอออันยังดีตามทำลายมันเนาะจริงๆนั่นเลขมันซ่อนอยู่ในหันแหละมันหังกัดว่าไปก็เอฟซีก็จะงงเนาะเพราะว่าสูตรผมมันเป็นอย่างนั้น
จ้ะ
มันมันผมก็ว่าแล้วเลขมันกลับมาจากวิ่งศูนย์กับห้าแล้วมันมาวิ่งแปดกับสามมันอาจจะหลุดเพราะว่ามันเคยมีแปดกับสามมาสามงวดติดแปดขึ้นเป็นเก้าเบิด
ค่ะ
บัดนี้มันก็เป็นเก้าอีกนั่นนะแอด บัดนี้พอแปดขึ้นเป็นเก้าปั๊บนะมันก็ เก้าพลากศูนย์มานำบัดนี้ห้าก็อยู่ซอบอยู่ใต้ศูนย์หันมันเลยครบอยู่หันพอดีนั่นนะเลขสามตัวก็ได้ห้าศูนย์เก้าอยู่หันอันนะอันนั้นก็ซ่อนๆเนาะมันเป็นเลขตัวแทนกันเนาะแอนเนาะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
งวดนี้เลขตัวซ่อนอยู่ในนี่มันมีอยู่เลขห้ากับเลขหกเด้อเออซ่อนแต่ว่าผมจับให้แล้วล่ะผมไม่ได้จับให้แต่หาหาผมมาเป็นตัวกันเด้อ
ค่ะ
อ่าคุณพ่อคุณแม่ผมยังชอบว่าที่เอาใส่เลขกันอื่นอยู่กับมันกับซ่อนอยู่ในในในศูนย์น่ะนะหาน่ะนะตัวเดียวกันน่ะนะแอด
ค่ะอาจารย์
ก็มานี่ล่ะที่ผมจับว่าหกหนึ่งหกอย่างมันมาจากกันนี่ล่ะเอามาจากเลขหนึ่งนี่ล่ะหกกับหนึ่งตัวเดียวกันน่ะนะแอด
ค่ะ
จับเลขในนี่แหละวนๆกันก็คาดว่าจะเข้าอยู่นะเพราะว่ามันหลุดบ่โดนแหมจะเก่าเออขันแม่นมันหลุดในตัวประกบกาจะเหลือเลขวิ่งเลยแอดเดอร์
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
ต้องเหลือตัวหนึ่งล่ะก็จังใดก็คุณพ่อคุณแม่ผู้เขามาเบิ่งก็พี่หน้าเบิ่งก็คาดว่าจะโชคอยู่ดอกในวันที่สิบเอ็ดนี่ล่ะเอาขอให้โชคดีทุกคนสวัสดีครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบ ค่ะ อาจารย์คะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากเซียนผาสุขเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแนวทางจากเซียนผาสุขนะคะข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะเซียนผาสุขเราวิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งค่ะพี่น้องคะวิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งนะคะจับคู่ค่ะมีหกศูนย์ เก้าศูนย์ หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองตัวกันหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์นะคะสามตัวหกศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก หนึ่งหนึ่งหกนะคะพี่น้องคะเซียนผาสุขเล่าเน้นให้อ่าหกศูนย์นะคะพี่น้องคะหกศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางจากเซียนผาสุขค่ะแนวทางข้ามโขงแรงนี่ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากเซียนผาสุขเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางอ่าข้ามโขงแรงนี่พี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนผาสุขค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดอ่าฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องสำหรับแนวทางข้ามโขงของเซียนผาสุขนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่องติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์บอกเขาอ่าคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งรวยเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งรวยนะคะพี่น้องคะหรือว่าอาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดเนาะค่ะเนาะอยากมาแบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้องทางช่องกะติดต่อเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เด้อค่ะพี่น้องคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้ก่อนที่พี่น้องสิเข้ามารับชมคลิปนี้เนาะพี่น้องคะสิมีเบอร์โทรของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะอ่าพี่น้องสะดวกแอดไลน์หรือว่าโทรก็ได้ทั้งสองช่องทางเลยเด้อพี่น้องเด้อติดต่อเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะยินดีต้อนรับทุกๆอาจารย์ทุกๆแนวทางทุกๆเซียนเลยเด้อพี่น้องคะ แล้วก็อันนี้ก็ฝากถึง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาใหม่นะคะถ้าเฮ้อบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิ่งเรื่อยๆพร้อมแน่ค่ะพี่น้องค่ะแอดก็สิได้มีกำลังใจดีพี่น้องเออถ้ามี เอฟ ซี เข้ามา กดติดตามให้เบิ่งเรื่อยๆโอ้โหมีกำลังใจมากๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะพี่น้องกดติดตามให้เบิ่งเรื่อยๆนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดก็สิพยายามหาแนวทางดีๆเด็ดๆแม่นๆนะคะพี่น้องค่ะมาฝากพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมื้อนี้ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคเฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เริ่มฮ้อนแล้วเด้พี่น้องเออเริ่มฮ้อนแล้วนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิเหลือแนวทางอีกอยู่ดิพี่น้องแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงก็สิเหลืออีกอยู่นะคะไอ้ก็สิติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสิกดติดอ่าไม่ไม่ใช่สิลงแนวทางให้เบิ่งนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ อ่าแนวทางของ ของอ่าหมอดูเลขเด็ดนะคะเราโทรมาวันหนึ่งหันห้าน้อยแล้วเขามีสามคู่เท่านั้นห้าน้อยผู้ใดว่าท่านได้ไปเบิ่งห้าน้อยนะคะในคลิปสั่นของหมอดูเลขเด็ดให้เขาไปเบิ่งวังหนึ่งหันเขาห้าน้อยไปแล้วสองแปดว่าสั่นพี่น้องคะมื้อนี้เราก็ว่าเล่าเออข้ามโขงกับสิเขาอีกผู้ใดว่าท่านได้เขาไปเบิ่งอย่าลืมเขาไปเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็สิเว้าให้ให้ครบเวลาคือกันเลยพี่น้องแอดก็หาแนวเว้าเนาะพี่น้องเนาะแอดก็แนวแอดเป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งอะนะพี่น้องคะเอาพี่น้อง ฮัลล่ะพี่น้องคะ อัน ผู้ใดอยากได้ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ท่านใดอยากได้แนวทางของอาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งเราด้วยนะคะเบิ่งเราด้วยก็สิได้ติดตามให้เนาะค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะพี่น้องแนวทางของเซียนผาสุขข้ามโขงทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ